สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันพุธพฤหัสแบบนี้นะคะ กับช่องนิยายรัก ช่องนิยายที่จะพาคุณไปเพลิดเพลินกับนิยายในรูปแบบของนิยายเสียง ทักทายกันในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะคะ รู้สึกตั้งแต่ช่วงปีใหม่มานี่ มีข่าวที่น่าใจหายกันเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในประเทศของเราเอง หรือสถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้านก็เอาใจช่วยทุกๆฝ่ายทุกๆสถานการณ์ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เอาละค่ะ เรามาพูดถึงนิยายของเราบ้าง ในนิยายของเราที่ผ่านมามีการพูดถึงสำนวนสุภาษิตคำพังเพยของไทยเราด้วย ซึ่งก็มีออกมาหลายสำนวนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจระเข้ขวางคลอง ใกล้เกลือกินด่าง แกงจืดจึงรู้คุณเกลือ ไก่ได้พลอย หรือปลาหมอตายเพราะปากวันนี้ตุ๊กตาเลยขออนุญาตนำความหมายของสำนวนเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับฟังนิยายเรื่องนี้ก็แล้วกันนะคะ มาที่สำนวนแรกกันเลย จระเข้ขวางคลอง ก็หมายถึงคนที่คอยขัดขวางคนอื่นไม่ให้ทำอะไร เพราะตัวเองจะเสียผลประโยชน์ หรืออิจฉา กลัวว่าคนอื่นจะได้หน้ามากกว่าตนเองนั่นเองค่ะ คำต่อมาใกล้เกลือกินด่าง ก็หมายถึงไม่รู้ค่าหรือมองข้ามของดีใกล้ตัว กลับไปแสวงหาสิ่งไกลที่ด้อยกว่านั่นเอง อีกคำหนึ่งก็คือ แกงจืดจึงรู้คุณเกลือ หมายถึงจะรู้คุณค่าของสิ่งต่างๆ ที่เรามองข้ามไม่สนใจ ก็ต่อเมื่อไม่มีของสิ่งนั้นแล้ว ส่วนคำว่าไก่ได้พลอย หมายความว่าได้สิ่งที่มีค่าแต่ไม่รู้คุณค่า จึงไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดส่วนคำสุดท้ายคำว่าปลาหมอตายเพราะปาก สำนวนนี้คงจะเคยได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมคะ หมายความว่าคนที่พูดพล่อยๆ หรือพูดไม่ระวังปากจนได้รับอันตรายนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ความหมายที่ตุ๊กตานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะรับฟังนิยายได้สนุกกันมากขึ้นนะคะ ส่วนตอนนี้เราไปรับฟังนิยายของเรากันต่อเลยค่ะ ว่าจะมีสำนวนสุภาษิตคำพังเพยอะไรแปลกๆโผล่ออกมาทักทายเราอีกหรือเปล่า ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ รักแค่เอื้อม ตอนที่ สิบสอง เสียงสัญญาณเตือนโทรศัพท์มือถือที่ดังเตือนว่ามีข้อความเข้า พร้อมกับเลขสิบหลัก คงจะไม่ทำให้ทาราระอาใจ ถ้ามันจะไม่ได้จั่วหัวไว้ว่าเบอร์น้องเมย ชายหนุ่มกดเปิดอ่าน แล้วดันโทรศัพท์ให้ออกห่างจากตัวเหมือนไม่อยากจะใส่ใจกับมันอีก ขายาวเดินทอดน่องอย่างเกียจคร้านไปที่ระเบียงห้องนอน พร้อมกับส่งสายตาตัดพ้อไปยังเจ้าของบ้านที่อยู่ข้างๆกัน ห่างแค่เพียงรั้วกำแพงกั้น ถ้าเป็นไปได้ เขาก็อยากจะกระโดดข้ามฝั่งไปเขย่าหัวเจ้าของข้อความที่ส่งมานัก หรือจะให้ดี เขาก็อยากจะตะโกนบอกไปเสียเดี๋ยวนี้เลยว่า เขาไม่ต้องการ ที่อีกฝั่ง หลังจากกดข้อความส่งหาธาราแล้ว รามิตาก็กลับมาพิมพ์ส่งข้อความหาคุณหมอสาวรุ่นน้องที่เพิ่งแยกจากกันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนอีกครั้ง น้ำเชี่ยวเป็นคนที่พี่รักที่สุด ฝากเมยรักษาเขาให้หายทีนะ ไม่นาน คุณหมอสาวก็ส่งข้อความกลับมาย้ำในคำตอบเดิม เหมือนที่เคยบอกเธอไปแล้ว ขอเมยคุยกับพี่น้ำเชี่ยวก่อนนะคะ ว่าอาการอยู่ในระดับไหน ถ้าเพิ่งเริ่มต้นก็ทำให้กลับมาเหมือนเดิมได้ไม่ยากค่ะ แต่ถ้ามากกว่านั้น พี่รินคงต้องทำใจ รามิตาอ่านข้อความของคุณหมอสาว แล้วก็ให้ใจหาย ไม่อยากจะยอมรับความจริงในประโยคหลังนัก แต่เธอเชื่อว่าน้ำเชี่ยวจะต้องกลับมาเป็นผู้ชายเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แน่ๆ ถ้ามีคุณหมอเมยคนสวยคนนี้คอยอยู่ข้างๆ จากวันนี้ที่เธอได้ไปเจอตัวจริงของเมริสามา ความสวยน่ารักเป็นกันเองของหญิงสาว มันยิ่งทำให้เธอเชื่อมั่นว่าเธอเลือกคนไม่ผิด นับว่าเป็นโชคสองชั้นของทาราทีเดียว ที่เมริสาเป็นจิตแพทย์ เพราะหลังจากที่เธอเปิดใจคุยเรื่องของทาราตรงๆ ว่าชายหนุ่มมีอาการสับสนทางเพศ และเธอต้องการให้เมริสาช่วยรักษาให้แบบเงียบๆ คุณหมอสาวก็ตอบตกลงอย่างยินดี โดยที่ไม่ได้ระแคะระคายถึงแผนการของเธอเลยแม้แต่น้อย ซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดหรอก โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าตัวเธอเองนั้นตั้งใจจะจับคู่ให้คุณหมอสาวกับทาราด้วย ขอเร็วที่สุดนะ พี่เชื่อมือเมย อีกฝ่ายพิมพ์ตอบมาว่าจะหาทางไปพบกับทาราให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ รามิตาจึงพิมพ์กล่าวลาไป พร้อมกับคำขอบคุณ รามิตาคว้าเอาตุ๊กตาแมวน้ำขึ้นมากอด และนอนยิ้มอย่างยินดี แผนของเธอสำเร็จไปหนึ่งขั้น เหลือก็แต่รอให้ทั้งคู่คลิกกันก็แค่นั้น ซึ่งเธอเชื่อว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิด แน่นอน ซึ่งความใกล้ชิดนั้น นางฟ้าแม่ทูลหัวอย่างรามิตาจะเป็นคนเนรมิตให้เอง ขอลาเต้เย็นที่หนึ่งค่ะ ครับ ทารารับคำแล้วเลิกคิ้วแปลกใจน้อยๆ ด้วยหญิงสาวตรงหน้าดูคุ้นตาเขาเหลือเกิน เออ เมนูทานเล่นนี่ไม่ทราบว่ามีอะไรแนะนำบ้างคะ เพิ่งมาที่ร้านนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับนี่ ถ้าอย่างนั้นผมขอแนะนำ ทาราคว้าเอาเมนูอาหารทานเล่นขึ้นมาแนะนำอย่างคล่องแคล่ว ชนิดไม่ให้เสียชื่อเจ้าของร้านแต่อย่างใด แถมด้วยรายการอาหารมื้อหลักตบท้ายไปด้วย ซึ่งลูกค้าสาวก็สนใจรับฟังเป็นอย่างดี แล้วเลือกสั่งซูเฟล่แพนเค้ก แพนเค้กเด้งดึง เสิร์ฟคู่กับไซรัปมาทานคู่กับกาแฟไปอีกหนึ่งอย่าง ตบท้ายด้วยการบอกว่า ตนอาจจะได้ใช้บริการอาหารมื้อหลักถ้าอยู่ยาวจนถึงมื้อเที่ยงพร้อมกับชูกระเป๋าโน้ตบุ๊กสีหวานในมือให้ทาราดู ถ้าอย่างนั้นผมขอแนะนำโซนทางด้านนี้นะครับจะเป็นส่วนตัวหน่อยหรือถ้าอยากได้เงียบกว่านั้นแล้วอยากสูดอากาศธรรมชาติผมก็แนะนำโซนในสวนครับแล้วก็มีบริการชาร์จแบตฟรีไม่คิดเงินนะครับ ทาราพูดพร้อมกับหลิ่วตาให้อย่างขี้เล่นหญิงสาวหัวเราะขำก่อนจะเดินแยกไปนั่งทางโซนที่ชายหนุ่มแนะนำให้ภายในร้านพอจับจองที่นั่งมุมของตนได้เรียบร้อยแล้วหญิงสาวก็คว้าสมุดของตนขึ้นมาจดบันทึกลงไปทันที ชื่อคนไข้ทาราอมรฤทธิไกรเพศชายอายุ ยี่สิบแปดปีเก้าเดือน ความรู้สึกเมื่อแรกพบดูเป็นผู้ชายขี้เล่นอารมณ์ดีมองไม่ออกว่าผู้ป่วยมีอาการสับสนทางเพศแต่อย่างใด เมริสาอ่านทวนบันทึกของตนแล้วปิดมันลงหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาเปิดโปรแกรมหลอกๆทิ้งไว้แทนวันนี้หญิงสาวตั้งใจมาพบทาราเพื่อเก็บข้อมูลเบื้องต้นแบบลับๆตามที่ได้รับปากกับรามิตาไว้น้ำเสียงและท่าทางของสาวรุ่นพี่ที่มาหาเธอเมื่อวานพร้อมกับแนะนำตัวว่าเป็นลูกสาวของป้าเอมออนเพื่อนสนิทของมารดา ที่เธอเองก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีดูร้อนรนและร้อนใจเป็นอย่างมากจนทำให้เธอปฏิเสธไม่ลงแต่ที่ทำให้เธอยอมตกปากรับคำก็คงจะเป็นเพราะความผูกพันของทั้งคู่ที่ส่งผ่านออกมาทางแววตาของสาวรุ่นพี่ที่ทำให้เธอรู้สึกได้นั่นเองที่ทำให้เธอไม่รีรอที่จะมาพบกับคนไข้คนแรก ที่อยู่ในความรับผิดชอบของเธอแบบเต็มตัวหลังจากที่เพิ่งได้รับใบอนุญาตมาหมาดๆหญิงสาวแกล้งทำเป็นสนใจอยู่กับหน้าจอโน้ตบุ๊กของตัวเองแต่สายตายังคงจับจ้องไปที่ชายหนุ่มเจ้าของร้านที่เป็นเป้าหมายของเธออย่างไม่วางตา ยังเสน่ห์แรงเหมือนเดิมเลยนะครับเฮีย อมรินทร์เอ่ยแซวเมื่อเดินตามมาเป็นลูกมือให้กับทาราในห้องครัว ก็รู้ซะบ้างสิว่าเบอร์หนึ่งในร้านน่ะคือใคร ทาราตอบโดยไม่มีการถ่อมตัวเลยสักนิดเรียกเสียงโห่เบาๆได้จากอมรินทร์ ใช่สิไอ้ผมมันก็เป็นแค่ไก่รองบ่อนขนาดเดินเข้าไปเสนอหน้าทักทายตั้งแต่ประตูหน้าร้านสาวเจ้ายังไม่สนใจผ่านด่านสองเจอไอโอหล่อสะอาดก็ยังเมิน ไม่พอเจอด่านสามหล่อเข้มมาดขรึมอย่างไอเอ็มก็ยังไม่สนตรงรีเข้าไปหาหล่อตี๋อย่างเฮียโน่น ทาราละมือจากการเตรียมซูเฟร่แล้วหันมามองลูกน้องช่างสำนวนอย่างแปลกใจ ผ่านพวกนายมาทั้งสามคนเลยเหรอ ใช่สิครับ เหมือนกับตั้งเป้ามาจากบ้านอย่างนั้นแหละว่าต้องเป็นเฮียคนเดียว อืม ทาราครางในลำคอแล้วเดินออกไปแอบดูหน้าคนที่เลือกนั่งอยู่ในมุมทำงานเงียบๆอีกครั้ง ทันเห็นหญิงสาวเอ่ยขอบคุณพร้อมกับยิ้มส่งให้อรุณที่เอากาแฟที่สั่งไว้ไปเสิร์ฟให้ ทันทีที่เห็นรอยยิ้มในมุมด้านข้างที่เอียง สี่สิบห้า องศาแบบนี้ ก็พลันมีเสียงปิ๊งขึ้นในสมองของทารา เขาจำได้แล้วว่ารอยยิ้มแบบนี้เขาเคยเห็นที่ไหน มันเป็นรอยยิ้มแบบเดียวกันกับที่รามิตายัดเยียดให้เขาดูเมื่อวานไม่มีผิด รอยยิ้มของน้องเมย ทาราหัวเราะฮึฮึไม่รู้ว่าควรจะโกรธหรือขำดีที่รามิตาสามารถไปดึงให้เมริสามาเข้าพวกได้ และดูคุณหมอสาวก็ช่างกระไร ดันบ้าจี้ตามรามิตาไปเสียได้ ได้เลย ถ้ารามิตาคิดจะ tag team มากันแบบนี้ เขาก็ขอ tag team บ้างก็แล้วกัน เอ๊ะ ฉันมีเรื่องให้นายช่วย อะไรเหรอครับเฮีย บอกมาเลยครับ ถ้าเป็นเฮีย นายอมรินทร์คนนี้ยอมมอบกายถวายชีวีให้อยู่แล้วครับ ทารายกมุมปากขึ้นยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้วกระดิกนิ้วเรียกลูกน้องหนุ่ม ผู้ประกาศยอมมอบกายถวายชีวีให้เข้ามาใกล้แล้วกระซิบ ฮ่า เอาจริงเหรอเฮีย ซูเฟร่เด้งดึงหนานุ่มมาแล้วครับ อมรินทร์ยกถาดใส่ขนมพร้อมเหยือกใบเล็กบรรจุไซรัปมาบริการให้เมริสา คุณหมอสาวคงจะรับขนมหวานมาทานอย่างไม่ตะขิดตะขวงใจ ถ้าชายหนุ่มหน้าตาดีที่กำลังให้บริการจะไม่เอ่ยประโยคต่อมา ถ้าอยากทานอะไรเพิ่มก็เรียกได้นะครับ ที่รักของผมทำอาหารอร่อยทุกอย่างเลยนะ ขอบอก ที่รักของผมอย่างนั้นหรือ คุณหมอสาวมองตามชายหนุ่มไปกับข้อมูลใหม่ที่ได้รับทันทีอย่างสนใจ แล้วก็ทันได้เห็นช็อตเด็ด ทารากำลังเช็ดเหงื่อบนใบหน้าให้กับชายหนุ่มคนเมื่อกี้ ถ้าอย่างนั้นที่รักที่ชายหนุ่มคนเมื่อกี้กล่าวถึงก็คงเป็นทาราสินะ หญิงสาวรีบคว้าสมุดจดของตัวเองขึ้นมาเปิดบันทึกข้อมูลใหม่ที่เพิ่งได้รับมาทันที และแล้วก็พบพฤติกรรมน่าสงสัย ซึ่งมีแนวโน้มว่าคนไข้อาจจะเป็นพวกชายรักชายจริงอย่างที่สงสัย ซึ่งเบื้องต้นอาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมที่อยู่ใกล้กับผู้ชายหน้าตาดีมากเกินไป เมริสาเขียนจบแล้วก็ต้องส่ายหน้า เมื่อเงยหน้าขึ้นมาพบกับอีกหนุ่มหน้าตาดีที่เดินเข้ามาในร้าน พลางทักทายกับทาราอย่างสนิทสนม แววๆว่าชื่อพฤกษ์ หญิงสาวมองบรรยากาศภายในร้านที่ตอนนี้เริ่มมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากขึ้นด้วยใกล้เวลาเที่ยงวัน สายตาคมภายใต้ขนแพหนา คิดคำนวณสัดส่วนลูกค้าสาวๆ ที่เข้ามาใช้บริการภายในร้านทันที แล้วก็ต้องส่ายหน้าอีกรอบ เพราะถึงแม้จำนวนลูกค้าผู้หญิงจะมีเข้ามาใช้บริการมากกว่าผู้ชายก็จริง แต่ดูเหมือนออร่าของสาวๆทั้งร้านจะเปล่งประกายได้ไม่เท่ากับสามหนุ่ม ที่ตอนนี้เป็นสี่ที่อยู่รายล้อมรอบตัวของทาราเลยสักนิด ถ้าเป็นเธอก็คงจะสนใจหนุ่มๆตรงหน้ามากกว่านั้นแหละ บางทีทาราอาจจะแค่สับสนอ่อนไหวไปกับสภาพแวดล้อมก็ได้ เพราะเท่าที่ฟังเรื่องราว นิสัยใจคอมาจากรามิตา ทาราน่าจะมีแนวโน้มชอบผู้หญิงมากกว่า คุณหมอสาวคิดอย่างหนักใจ แต่ในเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นหมอ แถมยังรับปากสาวรุ่นพี่มาแล้ว งานนี้เธอต้องลองสักตั้ง เพราะถึงแม้ความหวังจะมีเพียงน้อยนิด แต่เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้วสำหรับคนเป็นหมอ คิดได้ดังนั้น มือบางก็เริ่มจดบันทึกถึงวิธีการรักษาของตนลงไปทันที อันดับแรกต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมของคนไข้ก่อน หลังจากคิดแผนการรักษาของตัวเองออก คุณหมอสาวก็กดส่งข้อความเพื่อส่งข่าวรายงานความคืบหน้าแก่รามิตาทันที เมยได้คุยกับพี่น้ำเชี่ยวแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง รีบรักษาเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ หมายความว่าน้ำเชี่ยว พี่รินไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เมยว่าเมยรักษาได้ ยังไง เมยจะใช้วิธีนารีบำบัดค่ะ